สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ สตาร์ทรถครับ ไปดีครับ เปิดตัดหมอกครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi X-Pander นะครับ ลูกค้านะครับ มาติดตั้งนะครับ เป็นชุดเต็มนะครับโปรเจคเตอร์ Daylight นะครับ LED ตัดหมอกนะครับ ไฟต่ำครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ Xenon Top นะครับ จะมีสกรีนโลโก้ BT Premium Auto Xenon นะครับ ตรงกลางนะครับ พร้อมวงแหวน BM Style นะครับ Daylight เป็น 3 step นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ เพิ่มเติมมีไฟเลี้ยวเข้ามานะครับ จากของเดิมไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงนะครับ ว่าจะคมชัดขนาดไหนนะครับ นี่เป็นแสงนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงและไฟต่ำในตัวนะครับ
ให้เพลงเพราะๆแล้วก็เปิดให้ได้ฟังแบบ
สูงครับคันนี้นะครับ เป็นป้ายแดงนะครับ ออกจากศูนย์ก็มาเข้ามาติดตั้งอัปเกรดไฟหน้าเลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาขอบคุณครับ